ทุกคนแย่แล้วลัคกี้หาย ขนาดว่าติด AirTag แล้วนะ ดูความแสบของแมวส้ม ปลอกคอ AirTag ขาด ก็เลยต้องยืมของจูเนียร์มาให้ใส่ เพื่อนๆ เอาใจช่วยเราด้วยนะว่าจะหาลัคกี้เจอไหม น่าจะอยู่แถวนี้ ถ้าอยู่ใกล้ในระยะ สิบ เมตร จะแสดงผลหน้าจอแบบนี้ค่ะ นั่นไง ไอ้ส้มแสบ
มาเร็ว พลทหาร หมดเวลาลาดตระเวนแล้ว เออ หมดเวลาลาดตระเวนแล้วไป มากลับบ้าน กลับบ้านเลย ไม่ต้องไปนั่งอยู่ตรงนั้นเข้าบ้านมันมืดแล้วลูก
เฮ้ย หัวจะปวด
หมดเวลาทหารหน้าหนวดแล้วอ่ะลาดตระเวนเบื่อแล้วเข้าบ้านเร็ว หมดเวลาแล้ว มันมืดแล้วเนี่ย วาย
เราไม่มีความสนใจแม่เลยนะ
บ้านมา ไปนั่งอะไรตรงนั้นมาเร็วมา
เหนื่อยใจจริงๆเที่ยวได้หนูก็กลับเองได้
แม่ไปแล้วนะ
เฮ้ยไปเลย
ลูกรักพ่อเขา สุดท้ายก็ต้องให้พ่อมาตาม มันน่าน้อยใจเนาะ เราเรียกแทบตายไม่ลงพ่อเดินไป
ไหนลักกี้อะ
แป๊บเดียว จับได้ เป็นแม่แมวใครว่าไม่เหนื่อย
เข้าบ้านเลย
ถ้าพี่ปีชอบเรื่องราวของผมฝากกดหัวใจกดคอมเมนต์กดแชร์กด subscribe ผมเดี๋ยวนะครับ